สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่มัมธรรมใจPodcast นะคะ พบกับตุ๊กตาแม่ปามแล้วก็ต้อมเช่นเคยนะ
สวัสดีค่ะ
มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็เราก็จะมาชวนแม่ๆนะคะ ทุกท่านคุยกันเรื่องธรรมะการธรรมะที่ฟังได้ ไม่ยาก แล้วก็
ไม่ยากฝึกสอน
ไม่ยาก
นะ
ไม่ยากทำไมเสียงสูงขนาดนั้นคะ
สามารถเอาไปใช้ปฏิบัติใช้ได้จริง เราต้องเน้นไงว่าแบบ
ไม่ยาก
เป็น ไม่ยาก
ไม่ยาก
เอาไปใช้ได้จริงๆนะ นะ วันนี้ พี่ต้อม อยากจะคุยในหัวข้อเรื่องฝึกใจไม่ให้โกรธ ค่ะ
อื
เราก็คิดว่า
ม
แม่แม่หลายคนคือไม่หรอกเราว่าทุกคนอะนะ น่าจะมีอารมณ์นี้กันทุกคนอะนะเอาตั้งแต่แบบรำคาญหงุดหงิดงุนง่านแล้วก็โกรธไปจนถึงแบบเดือดดาลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ เกี่ยวกับเรื่องของ มันจะมีวิธียังไงไหมที่เราจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ไม่ไปเผลอทำร้าย คนรอบข้างทั้งปากทั้งมือถ้าเกิดแบบมันพลั้งไปแล้วเนี่ย มันก็ ถ้าปากมันก็จะไปเป็นกรรมอารมณ์อ่ะเนาะถ้ามือมันก็จะบาดเจ็บอ่ะมันก็ไม่อยากจะนะไม่อยากให้เกิดอ่ะ
เดียวเทียว
มันก็ไม่ดี พอทำไปแล้วแล้วเราก็จะมารู้สึกไม่ดีเองอ่ะอ้ำเชื่อว่า น่าจะเป็นกันทุกคนคือเราเอาจากประวัติของตัวเองมาแบบเราแบบบางทีเราโกรธลูกเงี้ย
อ๋อแล้วเผลอ
อารมณ์แบบเผลอพูดใช่เผลอพูดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาจะมารู้สึกเสียใจเองเงี้ยว่าเราไม่น่าพูดแบบนี้เลยอย่างเงี้ย
ใช่ไหมคะ
อะไรประมาณเนี้ย ก็เลย
อืม
อยากจะถามท่านทั้งสองอะนะฮะว่า จะมีวิธีการไหมของแต่ละคนเป็นยังไง คือ ก็เข้าใจอะนะว่าไอ้ความโกรธนี่มันเป็นสัญชาตญาณไหมสัญชาตญาณในการปกป้องอะมันเป็นแบบธรรมชาติของคนเราไหมปกป้องตัวเองป่ะ ค่ะ
โกรธใช่ไหมคะ
จ้ะ
โกรธมันก็เป็นเขาเรียกอะไรอะเป็น
ว่าเลย
reflex เป็นเขาเรียกอะไรอะการตอบสนอง อัตโนมัติของเวลาที่เรา ได้เห็นได้ยินหรือได้รับ สิ่งที่เราไม่ชอบใจไม่ถูกใจเรา
ค่ะ
ไม่ถูกใจเราถูกปะ เหมือนเมื่อกี้ที่บอกว่าโกรธลูกคือลูกอาจจะทำไม่ได้ดั่งใจ
จริง
ทำไม่ถูกใจเราโกรธก็ต่อเมื่อ เราต้องการให้มันเป็นอย่างใจแล้วมันไม่ได้
อืม
หนึ่ง
ค่ะ
กับอันที่สองก็คือ โกรธเมื่อแบบมีอะไรมากระทบเราตรงๆอ่ะ พูดให้เราเจ็บปวดเสียใจว่าเราตรงๆหรือทำให้เราเสียผลประโยชน์ตรงๆก็จะเกิดอาการโกรธนะ
อืม
นึกออกไหม
อืมนึกออกค่ะ
ซึ่ง ไม่ว่าอันไหนก็ตามอ่ะมันจะสัมพันธ์กับมันจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ของ ตัวอีโก้แล้วก็ความเชื่อด้วยพวก belief system ทั้งหลาย คืออีโก้เนี่ย มันตอบสนองอัตโนมัติและอีโก้เราก็ทำงานลิงก์ควบคู่ไปกับความเชื่อด้วยไง
อืม
หนึ่ง
จริง
พอนึกภาพออกใช่ไหมคะ
นึกภาพออกเลย
ที่เมื่อกี้ เราพูดว่า เขาพูดหรือเขาทำไม่ได้ดั่งใจเราเราก็เลยไม่พอใจเราก็เลยโกรธมันก็คือลิงก์ว่าเราเชื่อว่าอีกอย่างมันดีกว่าหรืออะไรแล้วเขาไม่ทำ
อืม อืม
แล้วก็เลยพูดว่าลิงก์ กับอีโก้พอมันขัดใจเราปุ๊บแล้วสิ่งที่เราเรียนรู้มาคือว่าความไม่ได้ดั่งใจเราปุ๊บเราต้องโกรธ
อืมหืม
มันก็จะทันที
อืม
ไอ้ตัวโกรธเนี่ย มันก็จะแล้วแต่คนว่าถูกแบบคล้ายๆว่า grooming ตัวเองมาหรือ training ตัวเองหรือว่ามีความชินแบบไหนคือบางคนโกรธง่ายมาก
อืมอืม
บางคนโกรธยากหน่อย นึกออกไหม
อืม
บางคนโกรธง่ายหายเร็วบางคนโกรธนาน
อืม
หรือบางคนโกรธปุ๊บโกรธรุนแรงเลยอย่างเงี้ย
อืม
มันก็อยู่ที่หนึ่งที่เมื่อกี้บอกอะค่ะความเชื่อที่ผูกไว้อะมันยึดติดแค่ไหน
อืม
กับสองความเคยชินว่า เวลาเราโกรธอะเรามีอาการตอบสนองแบบไหน
ค่ะ
บางคนโกรธปุ๊บด่าปั๊บ ด่ากลับว่าเลยพูดแรงๆ เหมือนที่เมื่อกี้แม่ต้อมพูดปากไปมือไปอะไรเงี้ย
อืม
บางคนโกรธก็ไม่พูดด้วยเดินหนีไป
อืม
บางคนโกรธเรียกปาเข้าของอาจจะแล้วแต่ว่าเคยไปผูก
อืม
นิสัยตัวเองกับอารมณ์โกรธไว้อย่างไร
อืมค่ะอืม อันนี้คืออ่าค่ะ
สังเกตได้ ค่ะแล้วก็สังเกตได้ว่าที่ตาพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าห้ามโกรธ
จ้ะ อืม
เพราะว่าโกรธมันขึ้นมาเป็นอัตโนมัติ
อืมอืมอืม
แต่เราต้องไปดูที่ต้นเหตุ ดีกว่าถ้าจะฝึกแก้ให้ไปแก้ที่ต้นเหตุ คือถ้าเราไม่อยากโกรธบ่อยๆไม่อยากจะว่าใครร้ายๆเป็นวจีกรรมหรือเป็นกายกรรมที่ทุบตีอะไรเงี้ย
อืม จ้ะ อืม จ้ะ
เราก็ต้องไปดูตั้งแต่ความเชื่อเราไงอีโก้เรานั่นแหละ
อ่า อ่า
ถ้าเรามีความเชื่อที่แบบ ไม่ตรงไม่ได้เลยยึดติดมากนิดหน่อยโกรธ
อ่า
แล้วโกรธแล้วเรามีพฤติกรรมยังไงอ่ะเราต้องค่อยค่อยไปบรรเทาตรงนั้น
อ๋อ แสดงว่า แสดงว่าเมื่อกี้ที่ตุ๊กตาบอกคีย์มันคืออีโก้อัตตาตัวตนเราสองก็คือความเชื่อนั่นหมายถึงว่าถ้าเราจะต้องฝึกไม่ให้โกรธนั่นแปลว่าเราต้องไปลด เหมือนว่าไปคลายไม่ยึดติดในอัตตาเราแล้วก็ ในเรื่องของความเชื่อเราก็ต้อง ผ่อนไม่ให้ยึดติดในความเชื่อนั้นใช่ไหมเอ่ย อืม
คือถ้าเราทำแบบนั้นได้อะ
เออ
มันจะทำให้เรากดแย่ไม่กดง่าย
ค่ะ เออไม่โกรธง่ายค่ะ
ไม่กดแรงเช่นสมมุติเอาง่ายๆเลยนะคะ
จ้ะ
เรามีความรู้สึกว่าถ้าลูกไม่เชื่อฟังหรือไม่ทำตามที่เราบอกคือลูกดื้อ คือโมโหคือพอคำว่าลูกดื้อมันแปลว่าอะไรคะมันแปลว่าลูกต่อต้านอำนาจเรา แปลว่าเราเชื่อว่าเราเป็นแม่เรามีอำนาจเหนือลูกแปลว่าเราเชื่อว่าลูกต้องเชื่อฟัง
ค่ะ
เออ
นี่คืออีโก้อืม
ถ้าเรา แต่ถ้าเราไปทำลายความเชื่อตรงเนี้ย
อืมอืม
ลูกเป็นลูก ไม่ได้แปลว่าลูกแล้วเราเป็นแม่ไม่ได้แปลว่าเรามีอำนาจเหนือลูก อย่างเงี้ยหรือไม่ได้แปลว่าลูกต้องเชื่อเราทุกครั้ง
ค่ะ
อย่างเงี้ยถ้าเราเปลี่ยนหมายว่าลูกจริงๆเขาก็มีสิทธิ์เป็นตัวของตัวเองหรือต่อต้านเราบ้าง
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ย
อืม
หรือแบบว่า ลูกไม่เชื่อฟังไม่ได้แปลว่าลูกดื้อเสมอไปอย่างเงี้ยสมมุติเราเปลี่ยนความเชื่อตรงเนี้ย
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เวลาเกิดเหตุการณ์เนี่ย
อืม
เราจะยังโกรธเหมือนเดิมไหมโกรธเท่าเดิมหรือเปล่า เออ
อืม
เนี่ยเราก็ลองกลั่นกรอง
จริงค่ะเพราะว่าพี่ย้อนกลับไปเมื่อแบบสมัยแบบเราเริ่ม มีลูกใหม่ๆอะนะเราเหมือนกับว่า เราจะโกรธทันทีเหมือนกับลูกสวนแม่แบบเราดุแล้วเราเขาสวนกลับก็เหมือนอ้าวไม่รู้เหรอว่าฉันเป็นใครฉันเป็นแม่แกนะนึกในใจใช่ไหม
อืม
นี่คืออีโก้ของเราใช่ป่ะ
อืม
แล้วอันที่สองมันก็คงเป็นความเชื่ออย่างที่ตุ๊กตาบอกว่าเอ้ยลูกอ่ะมันต้องแบบ under ฉันสิจะมาสวนกลับได้ไงแต่ถ้าพอมาพูดถึงตรงเนี้ยเห็นภาพว่าถ้าเราไม่ได้อีโก้ว่าแหมเป็นแม่แล้วลูกกับแม่ไม่จำเป็นจะต้องเขาเรียกอะไร ก็ต้องมีพื้นที่ให้เขาได้ชี้แจงกลับมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมเนาะมันก็จะเบา
ค่ะอันนั้นก็ส่วน
ลง ค่ะ
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งอีโก้กับผูกกับความเชื่อ
อืม อืม
ทีนี้เมื่อกี้จะพูดถึงสองส่วนใช่ไหมส่วนเรื่องความเชื่อไปหนึ่งกับส่วนเรื่อง
ใช่ความเชื่อ อืม
พฤติกรรมที่เราผูกไว้กับอารมณ์โกรธ
อันที่สองพฤติกรรมที่ผูกไว้ค่ะ
ใช่เวลาเราโกรธแล้วปกติทำไง
ปกติพี่เหรอ ถ้าเดี๋ยวนี้พี่ก็จะใช้ร่างกายก็คือ ใช้ร่างกาย move ออกมาเดินหนีแล้วก็ไปทำอย่างอื่นเปลี่ยนโฟกัส
เออถ้าเป็นเมื่อก่อนล่ะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อน แล้วแต่คนถ้ากับลูกอ่ะเราเคยมีความเชื่อว่าฉันเป็นแม่ใช่ป่ะเราก็จะเดี๋ยวนั้นเออฉันมีอำนาจแต่ว่าถ้ากับ
มีอำนาจ
ลูกน้องก็อาจจะ พูดโพร่งตรงๆไปแต่ถ้ากับลูกค้าอ่ะถ้ากับลูกค้าเราก็จะไม่กล้าเถียงเออใช่ป่ะ <laughs> แต่แบบแต่แบบแต่แบบ
กัดลิ้น กัดลิ้นกลืนเลือด
แต่ถ้าแบบในใจอะไรอย่างเงี้ยแบบไปต่อไหนต่อไหนเราก็ไม่รู้อะนะเออ ใช่มันแล้วแต่ อืมจ้ะ
ก็เข้าใจอันนั้นก็คือนั่นแหละคือพฤติกรรมที่เราจะผูกไว้กับอารมณ์โกรธอย่างของที่แม่ต้อมบอกเมื่อกี้ก็เช่นกันถึงแม้จะแบ่งแยก
อืม ค่ะ
category ว่า
ใช่ใช่ใช่
อารมณ์โกรธถ้าโกรธลูกฉันจะปฏิบัติแบบนี้โกรธลูกน้อง
อ๋อเออเห็นเลยอ่ะเออ
โกรธลูกค้าปฏิบัติแบบนี้แต่ถ้าเรามีจินตนาการใหม่ว่าเออจริงๆอะเราโกรธแต่เราไม่อยากเป็นแบบนั้นแบบนี้เราก็ผูกใหม่ไง
เออ อ่าเราปลูกใหม่อืม
เวลาโกรธ โกรธ แต่เราจะพูดดีๆโกรธแค่ไหนเราก็จะพูดดีๆอะสมมติเราผูกใหม่อะ
อืม
เราก็จะพูดด้วยเหตุผล โกรธแค่ไหนเราก็จะใจเย็นลงอะไรอย่างเงี้ยเราผูกใหม่อะมันก็จะเป็นพฤติกรรมใหม่ ก็ที่ยิ่งทำบ่อยๆมันก็จะเป็นพฤติกรรมของเรา
อืม
อืม
อืม เออดีเนาะ เออได้ทริคเลย นี่คือแบบ เป็นการระงับ ความโกรธได้จริงๆเทอืม
มันมัน มันก็ไม่ได้เชิงระงับนะแต่ว่า
อืม
อารมณ์โกรธเป็นธรรมชาติพอมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปแต่ว่าสิ่งที่มันสร้างปัญหาก็คือสิ่งที่เราตอบโต้
จริงๆใช่ค่ะ
เมื่อเวลา โกรธใช่ไหมเราก็จัดการตรงนี้
ใช่ค่ะ
อืม เราก็จะพบว่าอารมณ์ที่โกรธขึ้นมาเดี๋ยวมันก็หายไปเองแล้วก็ไม่ได้สร้างปัญหา
ค่ะ
อะไรขนาดนั้นเพราะเราไม่ได้ลากอารมณ์ยาวนาน แต่ถ้าเราผูกอารมณ์ว่าโกรธปุ๊บต้องด่าเราพูดไม่จบอันนี้เท่ากับว่าเราผูกอารมณ์ไปยาวนานคือเราจะไม่ยอมจบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเลยยาวใช่
ค่ะ อืม
เรารู้สึกว่าเราโกรธแล้วเราจะจบให้เร็วที่สุดเราโกรธแล้วเราจะใจเย็นมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง outcome มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม เนอะ แม่ปาล์มแม่ปาล์มเป็นยังไงมั่งคะมีอะไรเสริมไหมคะ
เสริม
ก็อย่างที่ต้องบอกอะค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเราโกรธใคร <laughs> ถ้าโกรธคนที่เรากรีดกราดไม่ได้เราก็ต้องยิ้ม
อืม
อ่า
หลายมาตรฐาน่
ใช โกรธลูกก็จะก็อย่างที่เมื่อก่อนก็จะเป็นเหมือนต้อมอะค่ะคือแบบว่าเถียงไม่ได้นะ
ค่ะ
ฉันคลอดเธอออกมาเธอเป็นใครเหนื่อยแทบตายเลี้ยงมาจะมาแบบอ้าปากเถียงแม้แต่คำเดียวประโยคเดียวก็ไม่ได้แบบโกรธมากไม่โอเคไม่ได้เลยอะลูกพี่นี่อ้าปากไม่ได้เลย
อืม
อืม
อืมอะไรค่ะตอน
เย็บเย็บเย็บติดเลย
เงื้อมือทันทีเลยล่ะแบบ
อ๋อเหรอ
เป็นเอามาก
อื
อืมเป็นเอามาก
ม
แล้วก็แล้วลูกก็ยิ่งดื้อนะไม่ใช่ว่าเราแบบเราไปกดเขาเราไปข่มเขาแล้วเขาจะกลัว
อืม
เอาอยู่
ตามอายุใช่คือเด็กๆก็
เอาไม่อยู่เนาะ
ยอมแต่ว่าตาสายตาเนี่ยไม่โอเค <laughs> ว่า
อืม
อืม
เออเขาก็ก้าวร้าวขึ้นก้าวร้าวขึ้นพอเราเบาลง
ค่ะ
อืม
เขาก็เบาลงค่ะ แล้วก็อย่างคนในครอบครัวถ้าเวลาเราโกรธแล้วบางทีมันก็อาจจะ react แรงหน่อยขึ้นอยู่กับ ว่าเรื่องอะไรด้วยแต่ก็จริงๆอะตั้งต้นอะนะ
อืม
ก็อย่างที่ตุ๊กตาบอกเลย
อืม
อืม
มันมาจากความที่เรารู้สึกว่าเราเก่งกว่าเราเหนือกว่าเราดีกว่าเราถูกต้องเขาผิดคือมันตั้งต้นจากสิ่งเหล่านี้ที่มันมีอยู่ข้างใน
อืม
มันก็เลยโกรธแต่ถ้าเราคิดว่าเขาคือเขาเราคือเรา
อืม
ไม่มีตัวเราเป็นตัวตั้ง ไม่มีมาตรฐานของเราเป็นตัวตั้ง มันความโกรธมันก็คงจะเบาลงอ่ะก็ว่ากันไปตามเหตุตามผล ว่ากันไปตามมุมมอง
อืม
อืม
ของเขาของเราคือพอเรียนรู้พออายุมากขึ้นนะคะก็เรียนรู้ว่าจริงๆมันก็ไม่มีใครถูกใครผิดหรอกในเรื่องเรื่องเดียวกัน
อืม แล้วความเชื่อบางทีความเชื่อมันต่างกัน
ความเชื่อมันก็จะเปลี่ยนไปตามอายุ รู้และเข้าใจอะไรมากขึ้น
แล้วก็มีถ้าเป็นตุ๊กตาอย่างเงี้ยก็ตั้งไว้เลยว่าเราจะพยายามไม่เบียดเบียนอ่า
จ้ะ เออเออดีคำนี้
คือตอนสมัยเนี้ยตอนเนี้ยแต่ก็จะพยายามตั้งไว้ว่า เราจะไม่เบียดเบียน
จ้ะ
พอไม่เบียดเบียนเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ว่าจิตเราเองก็จะไม่ส่งไปเบียดเบียนเขา
ค่ะ
จิตโกรธจิตเกลียดจิตดูถูกดูแคลนจิตจะเอาเปรียบเขา
อืม อืมอืม
ก็จะตั้งไว้ว่าจะไปทำมันก็จะ ชะล้างความที่อยากจะเอาเบียดเบียนเขาเนี่ยน้อยลง พอจิตเราตั้งว่าไม่เบียดเบียนแล้วคำพูดคำจาเราก็จะสอบเราก็จะถนอมลง เพราะเราเกรงว่ามันจะไปเบียดเบียนเขา ไปอัตโนมัติมันก็ช่วยซอฟให้เรา
อืม
อืม
ก็ดีนะ เออ เหมือนเราไม่อยากไป ก็คือไม่อยากไปเบียดเบียนใครไปทำอะไรให้ใครเจ็บช้ำน้ำใจหรืออะไรก็ตามแต่เนาะอืม
เป็นคนที่อยู่เหนือเราขึ้นไปหรือลงเราลงไป
ค่ะ
เพราะว่าเหนือเราขึ้นไปก็คือคนที่อายุมากกว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายน้าอาอะไรแบบนั้นใช่ไหม
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ
คนลงเราไปไหนกับลูกหลานบริวารเนี่ย
อืมอืมอืม
เพื่อนคนที่เข้ากันหรือ เพื่อนเพื่อนก็ดี สมมติเราตั้งว่าไม่เบียดเบียนเราก็จะซอฟต์คำพูดลงแต่ยกเว้นบางทีเราก็พูดเล่นพูดเล่นกันเนาะก็มีบ้าง ขำๆสนุกสนุกแต่จิตเราไม่ได้ประสงค์ร้ายไงมันก็มีแต่ว่า พออะไรที่มันเป็นเบียดเบียนอะเรื่องจริงจริงจังอะมันก็จะช่วยให้เราสอบนะถึงเวลาหน้าสื่อหน้าขวานเขาพูดอะไรมาปุ๊บไอ้ตัวตัดของเราที่เราเคยตั้งไว้ว่าไม่ไม่เราจะไม่เบียดเบียนอะเราจะเรียกสติ จะพูดจะจาอะไรมีสติขึ้น
อืม ค่ะ
ก็แปลว่าจริงๆเราไม่ได้จะแบบถ้าฟังตั้งแต่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจะไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องว่าห้ามโกรธเลยเพราะว่าอารมณ์ที่เกิดธรรมชาติเช่นหิวง่วงโกรธเศร้าเสียใจอ่ะมันแทบจะห้ามไม่ได้
อืมค่ะ
อืมแต่สิ่งที่เราพอไปปรับมันได้ก็คือความเชื่อหรือพฤติกรรมที่เราผูกไว้กับอารมณ์
อืมอืม
อื
งั้นแสดงว่าทุกวันเนี้ยอะพี่ถามจริงๆดูพี่ดูแบบว่าเอออย่างตุ๊กตาแบบ ใจเย็นเนาะไม่ได้มี แสดงอาการอะไรอย่างเงี้ยนะก็เห็นบางทีก็ป่วยบางทีก็ดูเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพี่ถามจริงๆอะทุกวันเนี้ยอย่างตุ๊กตาเองมาแบบตุ๊กตาฝึกธรรมะมาเนี่ยมีไหมมีความโกรธไหมก็มีใช่ป่ะ
ม ความโกรธเป็นปกติ
อ๋อเป็นปกติเนาะ
แต่มันเหมือนคล้ายๆว่า
เออ
เปรียบเทียบที่เขาเคยพูดกันก็คือมันเหมือน เรา เอามีดไปกรีดบนทรายกับมีดไปกรีดบนหินนะ
เออ
อาเช่นทำงานเจอเพื่อนร่วมงานที่ไม่น่ารักใช่ปะสมมติเราไปบ่นบ่นกับคนอื่นในทีมเราก็จะแบบ
อืม อ๋อ จ้ะ
เนี่ยโกรธมากเลยนะพี่ดูเขาสิอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออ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 
แต่ถามว่าโกรธเกลียดอย่างนั้นหรือเปล่าไม่นะ
อืม
ถ้าที่เขาทำนิสัยแบบ เห็นแก่ตัวใส่แบบสามารถที่จะพัฒนาไปแบบโกรธแบบลึกๆเหมือนแบบชิงชังได้อะแต่เราจะไม่มีความรู้สึกชิงชัง
อืม ค่ะ อืม
มันจะเป็นความรู้สึกแค่ผิวๆบ่นคำสองคำก็จบแล้ว
อืม
ไม่ได้เหม็นขี้หน้าไม่ได้แบบไม่อยากเจออะไรอย่างเงี้ยไม่จะไม่เป็นไปถึงจุดนั้น
อืม
คืออันนี้ก็ธรรมชาติแต่ว่ามันก็แล้วแต่นิสัยอย่างทุกตอนเป็นผู้หญิงแล้วก็ ด้วยปกติเมื่อก่อนนี่ก็จะเป็นคนขี้วีนขี้เหวี่ยงเพราะฉะนั้นนะ
อืม
การขี้บ่นมันจะเป็นเขาเรียกอะไรอะ จริต
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็ยังจะบ่นนิดนึงแต่ว่าไม่ได้บ่นทุกวี่ทุกวันบ่นจุกจิกไหม มันจะเวลามันอารมณ์พีคๆก็จะแบบดูสิอะไรเงี้ยอะไร
อืม
แล้วมันก็จะขำๆไป
อืม อืม เออดี อืม เหมือน มันก็ มีความเขาเรียกอะไรนะ ตัวคำว่าบอกว่าไม่เบียดเบียนขึ้นมามันก็จะเบาลงไปด้วยอะเนาะอืม
ใช่แค่อารมณ์ที่เกิดตามธรรมชาติเนี่ย
อืม ค่ะ ด
ห้ามีไม่ได้
ค่ะ
อะค่ะ
อืมอืม
อืม
โอเคก็คือเราก็คือเป็นมนุษย์น่ะเนาะมันก็ต้องมีอยู่แล้วอะนะ
อืม
รักโลภโกรธหลงก็ขึ้นอยู่ดับไปอืม
แต่แต่เราอาจจะรู้ เราจะรู้ด้วยตัวเองนะด้วยจิตของเราเราจะรู้ว่ามันหนักหรือมันเบา
อ๋อ เลเวลของความ
ใช่
โกรธใช่ไหมอาจจะไม่ได้ถึงกับโกรธหรอกแค่รำคาญหน่อยหน่อยหน่อยอะไรอย่างนี้นิดนึง
อืมอืม เหมือนแบบถ้าสมมติเรายึดติดกับสิ่งนั้นมากเขาทำอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางทีไปทำงานเนี่ยเรายึดติดมากเนี่ยเราโกรธอยู่ในใจอย่างเงี้ยต่อให้เราไม่ว่าบางทีขับรถกลับบ้านเราก็จะคิดวนเวียนอยู่ในจิตเรื่องเนี้ยแบบโมโหโมโหอะไรประมาณ
อืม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  อืม
แต่ถ้าเราไม่ได้ขนาดนั้นหมายถึงว่าเราไม่ได้ยึดขนาดนั้นว่าเขาจะทำผิดไม่ได้เลยเอาเปรียบเราไม่ได้เลยหรืออะไรเงี้ย มันก็จะโมโหแบบ โหอะไรเนี่ยดูดิโคตรเลยอะไรเงี้ยแบบสมมติเราบ่นกับพี่ทำงานมันจะเป็นอารมณ์เนี้ย
จ้ะ
ไม่ชอบเลยอะไรเนี่ยโมโหมากเลยรู้ป่ะแบบโมโหมากเลยอะหนูว่าเลยเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วก็จบอืม
อืม <laughs> อ๋อ โอ้โกรธได้น่ารักมากเลยนะตุ๊กตา
ก็ตั้งใจว่าเราจะไม่ให้มันติดค้าง
เออดี
เยอะแยะอะเราก็
เออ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 ดีดี
อืม
อืมอืมนะ
อืม
เข้าใจเลยเออ
อืม
โอ้วันนี้ก็ดีมากเลยเนาะอืม
ค่ะ
ค่ะ
ยินดีมาก
ดีจริงๆดีจริงๆพี่ก็ได้แบบว่าได้ฮิวไปด้วยได้รู้อะไรมากขึ้นด้วยว่าอย่างทริคว่าไม่รู้พี่คิดว่าเป็นทริคหรือเป็นอะไรไม่รู้ว่าเออเราไปสร้างความเชื่อดีใหม่ว่าเออฉันจะไม่เบียดเบียนใคร
กัน
ดี
ไม่โหด อ้อแต่มันมี
เออเนาะ
มันมีอีกมันมีอีกอันหนึ่งนะที่มันมีเลเวลมันโกรธจริงๆอะ
เออ เออ
ที่เลเวล
ว่า
แบบเหมือนมันคือเวลาที่ไปบ่นอะเชื่อไหมว่ามันยังตลกออกนะมันถึงไปบ่น
อืม
แปลว่าอะไรคะ
ได้
เออ
ก็คือหมายความว่า
อืม
โมโหอะแต่ว่าแบบจริงๆลึกๆก็ไม่ได้ถือสาขนาดนั้นนะมันเลยเอาไปมันยังไปบ่นถึงตลกได้ไงนึกออกปะ
อ๋อ อืม
เออ
อืม
นะแบบเฮ้ยทำงี้ได้ไงวะนึกออกปะ
อืม
อืมอืมอืม
แต่แบบ ไม่ได้เหมือนแบบไม่ได้ฝังจิตฝังใจบ่นไปอีก5 นาทีอาจจะลืมไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เออแต่ว่ามันจะมีบ้างบางคนหรือบางเรื่องที่ทำแล้วรู้สึกแบบ รับไม่ได้แล้วก็ไม่ตลกนึกออกปะ
อืม
อืม
อาใช่ตุ๊กตาเคยเล่าให้พี่ต้อมพี่ปาล์มฟังยังว่าแบบโดนขโมยงานโดนขโมยไอเดียเนี่ย
ใช่
อืม
เอออย่างเออเออเป็นไง
ขโมย งาน
เออแล้ว อืม
มันก็ต้องโกรธถูกไหม
อืม
ถูกต้องอืม
ทันทีเลยก็คือข้างในก็พูดเลยว่า
อืม
อโหสิ
อืม
ตัดจบเลย
เออ
อืม
ดี
อืม คือเป็นเรื่องที่เรารู้เลยว่าโหอันเนี้ย มัน
อืม
หลายๆอย่างมันมีเหตุผล support ที่เราเหมือนจะเอาเรื่อง
อืม
อืม
คล้ายๆว่าพอกิเลสตัวหนึ่งที่ชื่อความโกรธมันขึ้นมา
อืม
สมองสมองมันรักเรามากมันคิดเหตุผลร้อยแปดพันเก้าที่จะ
อืม
support ว่า
ที่จะทำ
เรามีสิทธิ์ที่จะ
เอาคืนอืม
อืมเอาคืนอะไรเงี้ยอืม
โมโหโกรธ เอาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันพร้อมเพราะเราสามารถ
อื ม
งับกิเลสโดยไม่ผิดอ่ะ
ไม่ใช่อืม
แต่สิ่งที่ทำก็คือคำตรงข้ามคือหนึ่งรีบตัดในใจเลย
อืม
เอาโหสิ สองไม่บอกใครเห็นป้าก่อนหน้านี้ อันเปรียบเทียบเคสก่อนหน้าคือแบบฟ้องอะฟ้องคนอื่นอะบ่นอะ
เออเออ
ดูผิด อะไรเงี้ย
อืม
เป็นเรื่องจริงๆจังเราไม่พูดเลยเงียบ
อืม
อืม
เพราะเรารู้เลยว่าเราพูดด้วยข้างในเราส่วนตัวมากอะ
อืม
อืม
เราอยากจะพูดเรียกร้องสิทธิความเป็นธรรมแบบอีโก้ฉันถูกอะไรเงี้ยฉันถูกรังแกอะไรเงี้ย
อืม อืม
เลยก็คือไม่ได้พูด ไม่ได้เล่าอะไรจนแบบผ่านไปหลายเดือนจนแบบมันมี
อืม
เหตุที่มันประชัดมันประจันหน้าเราอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราแล้วมันถูกบีชให้พูดเราก็พูดธรรมดา พูดด้วยแบบ
อืม
อืม
ไม่ได้แบบ เขาอย่างนั้นเขาอย่างนี้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
แบบ เปล่าเราเปล่า ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรเงี้ยอืมพูดแบบแค่แบบสองสามคำก็จบอะไรเงี้ยแต่เอาไปฟ้องนี่ไม่ได้เอาไปฟ้องเลยแล้วก็เอาโหสิตั้งแต่อารมณ์ที่เรารู้สึกว่า
ตั้งแต่วันนั้นแรกอืมที่เจออืมอืม
ใช่ เพราะว่าความทำไมเราถึงต้องแบบ forgive เนี่ยเพราะว่า อารมณ์ที่มันขึ้นมามันมีความรู้สึกแบบยอมไม่ได้
อืมอืมอืม
ก็เลยต้องรีบยอมให้ได้
อืม ก็แสดงว่ามันมีคำหนึ่งด้วยก็คือยอม
ใช่เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่า
อืม
โอ้ยอมไม่ได้เพราะว่าเหมือนแบบ
อืม
เอาเปรียบเรารังแกเราแล้วนี่คือเราถูกเขาผิด
อืม
แต่เมื่อมีความถูกความผิดขึ้นมา
อืม อืม
มันนี่คืออีโก้มันเหมือนอีโก้เราถูกกระทำแล้วไง
อืม ถูกแตะโดนโดนอืม
ในทาง
อืม
ในทางฝึก ก็คือนี่คือฉันและนี่คืองานของฉัน
อืม
อืม
งานของฉันอะไรเงี้ย
อืม
เอาขโมยผลงาน
อืม
ในแวดวง marketing เนี่ย
อืม
อืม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 
ใช่ไหม มันก็ใช่ไหมมันแบบนะ ใช่ปะมันก็ทำ
น่าโกรธอ่ะเออ
ตัวนั้นนะขึ้นมา
อืม อืมอืม
เราก็เลยอโหสิเพราะว่าเราเลือก สิ่งที่เราเลือกคือเราไม่เลือก
อืม
สังสารวัฏที่ถูกผิด แต่เราเลือกตัด
อืม
เราก็จะต้องแบบโอเค โหสิ
อืม ก็คือการตัดอืม
อืม
เยี่ยมเลยอ่ะเออ
โอ้แต่ทำยากเนอะนี่แค่ฟังก็ยังแบบ
งั้นเรา
<laughs>
งั้นเราจะรับอีโก้นั้นขึ้นมาทันที
อืม
อืม
เพราะจริงๆมันกระแทกอีโก้เลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นของของฉันงานของฉันอืมตัวกูของกูอะไรอย่างเงี้ยนะว่ากันได้อ่ะ
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเรางับปุ๊บอะไอตัวกูของกูมันจะขึ้นทันทีแล้ว
อืม จริง
เราจะ
อืม
หลังจากนั้นเราจะแยกไม่ออก เราจะแยกตัวเรากับไอตัวกูเนี่ยไม่ออก
อืม
แล้วก็ยาวแล้วเราจะทำมันอย่างเต็มที่เพราะว่าอย่างที่บอกอะสมองมันจะสั่งการเหตุและผลว่าแบบ อยู่ไรอะ
มัน support เออเออเออ
คุณมีสิทธิ์
อืม
ทุกอย่างได้เต็มที่เพราะว่า
อือหือ
เขาล้ำเส้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ถือว่าแบบยอดเยี่ยมมากเลยอะ เป็นพี่ก็คงจะอืมแต่มันก็
แต่มันเป็นโอกาส มันเป็นโอกาสเราเจอแจ็คพอตแบบนี้
เออ
ทีนึงอะถ้าเราแบบ ปุ๊บตัดข้ามได้มันเป็นโอกาสให้เราแบบ หลุดไป
ได้หลุดนะ
เขาเรียกอะไร
อืม
วางตัวตนหลุดไปแล้วเราก็จะเบา
อืม
อืม
ขึ้น แล้วก็เรื่องที่แล้วพอหลังจากนั้นไอ้เรื่องเท่ากับเราเหมือนกับ
จริง
เลื่อนขั้นน่ะขึ้นชั้นน่ะ
อืม
เออ
พอหลังจาก ไอ้เรื่องเล็กๆกว่านั้นน่ะมันก็จะเหมือนตะกอนมันก็จะหลุดเราก็จะไม่ไปเรื่องเล็กเพราะว่าเวลาเราข้ามเรื่องใหญ่ได้เรื่องเล็กก็แบบ
อืม
เล็กจริงๆอืม
สบาย ไป
อืมอืม เออดีเนาะอืมดีอีกแล้วว่า ทำไมดีทุก
<laughs>
เบาไหม
ตอนเลย
ธรรมะ
อืม
เฮ้ยเบาอ่ะอืม
ไง อืมธรรมะก็ประโลมเสมอ
ใช่ใช่ เออดีเนาะอืมก็ เราก็ หวังว่าแม่ๆทุกคนเนี่ยนะคือสรุปว่า มันก็จะมีสองตัวหลักๆกันนะก็คือเรื่อง ไอ้ตัวต้นมาสาเหตุจริงๆก็คือไอ้ตัวอีโก้กับความเชื่อถ้าเราลดอีโก้หรือไม่ให้มีหรือ ดูความเชื่อใหม่เนี่ย มันก็จะช่วยทำให้เราปรับได้แล้วก็อันที่สอง ตัวหลักก็ เรื่องของเขาเรียกอะไรนะการตอบสนองเหรอหรือว่าการ practice กลับอ่ะ เราจะมีพฤติกรรมแบบไหนที่
ที่เราผูกไว้กับอารมณ์
ที่ผูกไว้กับอารมณ์เราก็ผูกใหม่อย่างที่ตุ๊กตาบอกผูกใหม่ เออ ว่า เรา จะโกรธแค่ไหนเบาๆแค่ไหน แต่ก่อนที่จะไปผูกกับอะไรเนี่ยถ้ามันมีตัวคำว่าเบียดเบียน ไม่เบียดเบียนแล้วก็มีการอโหสิการยอมเนี่ยพี่ว่า พฤติกรรมที่ว่าเราจะบอกว่าเราผูกใหม่อ่ะ
ช่วยซอฟต์ลง
มันจะล้อกันนะพี่ว่าเนาะ
ค่ะใช่มันจะซอฟต์มันจะช่วย
อืม
soft
อืม
ความ
อืม
เอาชนะของเรา
อืมแล้วเราก็จะเลื่อนขั้นฝึกวิทยายุทธ
ใช่ ใช่
ค่ะ ดีดีดี นะ เดี๋ยวเราก็ไปเอาเรื่องใหม่มาตั้งใหม่ว่าให้ตุ๊กตามาช่วยฮีล ตอนนี้ตุ๊กตาก็กำลังฮีลอยู่
ยินดีใช่ค่ะ
นวดเท้า
โดนหลัง
อืมคิดดูดิเขาแบบ สามารถ คนให้อ่ะพี่มีความรู้สึกนะตุ๊กตาอันนี้พูดจากใจจริงพี่รู้สึกว่า
ก็
อยู่อ่ะอยู่ที่ไหนอยู่ทำอะไรอยู่แบบ
อยู่ก็พูดได้
อยู่แม่งให้ได้หมดอ่ะให้ได้ตลอดเวลาขับรถแม่งก็ให้ได้แบบนอนนวดก็ให้ได้มันหาจริงอ่ะเออมันตรงเนี้ยแบบสุดยอดอ่ะเออ
อย่าเพิ่งมานวดขึ้นที่ต้นคอนะคะเดี๋ยวพูดไม่ออก
ดีดีค่ะคุณแม่แม่ต้มก็ถือว่าแบบ
เป็นประโยชน์
อยากให้ใช่ค่ะเป็นประโยชน์ให้แม่แม่ได้แบบ ได้ลองเอาไปทำดูนะเดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้านะคะ EP ที่4แล้วอุ้ย ค่ะ
กว่าจะออกแต่ละEP
ไป เอแซวแซว
โอเค เวลา
เออจ้ะ
สบายสบาย
จ้ะขอบคุณค่ะตุ๊กตาขอบคุณจ้ะปาล์มจ้า
คุณมากตามพี่แตง
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน